นะโมตัสสะภะคะวะโต ข้าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติ เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทัง นะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชฌติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป โยธัมมังปัสสติ โสมังปัสสติ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเห็นตถาคต โยมังปัสสติ โสธัมมังปัสสติ ผู้ใดเห็นตถาคต ผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม โยธัมมังปัสสติ โสปฏิจจสมุปบาทังปัสสติ ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นชื่อว่าเห็นปฏิจจสมุปบาท โยปฏิจจสมุปบาทังปัสสติ โสธัมมังปัสสติ ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม ก็ขอเจริญพรกับอุบาสกอุบาสิกา และหมู่สาวกที่ได้เข้ามาฟังสาธยายธรรมพุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ วันนี้ก็จะมาอ่านพระสูตร สุกะ สุกสูตร ทิฏฐิที่ตั้งใจไว้ชอบ ย่อมทำลายอวิชชา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เดือยข้าวสาลี หรือเดือยข้าว ยวะ ตั้งไว้เหมาะ มือ หรือเท้า ย่ำเหยียบแล้ว จะทำลายมือหรือเท้า หรือว่าจะให้ห่อเลือด ข้อนี้เป็นฐานะที่มีได้ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะเดือย ตั้งไว้เหมาะ แม้ฉันใดดูก่อนภิกษุ ทั้งหลาย ภิกษุ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน จะทำลายอวิชชา จะยังอวิชชา จะยังวิชาให้เกิด จะกระทำให้มากซึ่ง จะทำให้มาก ให้แจ้งซึ่งนิพพาน เพราะทิฏฐิ ที่ตั้งไว้ชอบ เพราะ มรรค ภาวนาตั้งไว้ชอบ ข้อนี้ เป็นฐานะที่มีได้ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะทิฏฐิที่ตั้งไว้ชอบ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ภิกษุย่อมทำลายอวิชชา ย่อมยังวิชาให้เกิด ย่อมทำนิพพานให้แจ้ง เพราะทิฏฐิที่ตั้งไว้ชอบ เพราะมรรคภาวนาที่ตั้งไว้ชอบอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวายามะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสติ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุย่อมทำลายอวิชชา ย่อมยังวิชชาให้เกิด ย่อมทำนิพพานให้แจ้ง เพราะทิฏฐิที่ตั้งไว้ชอบ เพราะมรรคภาวนาที่ตั้งไว้ชอบ อย่างนี้แล อากาสสูตร ผู้เจริญอริยมรรค ย่อมทำสติปัฏฐานให้บริบูรณ์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ลมทั้งหลาย ชนิดพัดไปในอากาศ คือลมตะวันออกบ้าง ลมตะวันตกบ้าง ลมเหนือบ้าง ลมใต้บ้าง ลมมีธุลีบ้าง ลมไม่มีธุลีบ้าง ลมหนาวบ้าง ลมร้อนบ้าง ลมพัดเบาๆบ้าง ลมพัดแรงๆบ้าง แม้ฉันใด เมื่อภิกษุเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด เมื่อกระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด คือมีสติปัฏฐานสี่ ย่อมมีความเจริญบริบูรณ์ และสัมมัปปธานสี่ ย่อมเจริญบริบูรณ์ อิทธิบาทสี่ ย่อมเจริญบริบูรณ์ อินทรีย์ห้า ย่อมเจริญบริบูรณ์ พละห้า ย่อมเจริญบริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ด ย่อมเจริญบริบูรณ์ ฉันใดฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างไรเล่า สติปัฏฐานสี่ จึงถึงความเจริญบริบูรณ์บ้าง สัมมัปปธานสี่ ย่อมเจริญบริบูรณ์บ้าง อิทธิบาทสี่ย่อมเจริญบริบูรณ์บ้าง อินทรีย์ห้า จึงถึงความบ จึงถึงความเจริญบริบูรณ์บ้าง พละห้า บริบูรณ์บ้าง โพชฌงค์เจ็ด จึงถึงความเจริญบริบูรณ์บ้าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวายามะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสติ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุ เมื่อเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างนี้แล สติปัฏฐานสี่ ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์บ้าง สัมมัปปธานสี่ย่อมเจริญบริบูรณ์บ้าง อิทธิบาทสี่ย่อมเจริญบริบูรณ์บ้าง อินทรีย์ห้าย่อมเจริญบริบูรณ์บ้าง พละห้าย่อมเจริญบริบูรณ์บ้าง โพชฌงค์เจ็ดย่อม ถึงความเจริญบริบูรณ์บ้าง เมฆสูตรที่หนึ่ง ผู้เจริญอริยมรรค ทำอกุศลธรรม ให้สงบโดยพลัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ฝุ่นละออง อันตั้งขึ้นในเดือนท้ายแห่งฤดูร้อน เมฆก้อนใหญ่ที่เกิดในสมัย ในสมัยมิใช่กาล ย่อมยังฝุ่นละอองนั้น ให้หายลาบไปได้โดยพลัน แม้ฉันใด ภิกษุ ผู้เจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด ย่อมทำ อกุศล อันลามกที่เกิดขึ้นแล้ว ให้หายสงบไปได้โดยพลัน ฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุ เจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด กระทำให้มากซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดอย่างไรเล่า จึงได้ จึงทำให้อกุศลธรรม อันลามกที่เกิดขึ้นแล้ว ให้หายสงบไปได้โดยพลัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวายาโม อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสติ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่ออริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด กระทำให้มาก ซึ่งอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด อย่างนี้แล จึง ให้อกุศล ธรรมอันลามกที่เกิดขึ้นแล้ว ให้หายสงบไปได้โดยพลัน วันนี้ก็ขอ จบไว้ที่พระสูตร เมฆสูตรที่หนึ่ง ครั้งหน้าก็จะมาต่อเมฆสูตรที่สอง วันนี้ก็ขออนุโมทนากับอุบาสกอุบาสิกา ที่ได้เข้ามาฟังสาธยายธรรมพุทธวจนะ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลายได้รับอานิสงส์ตามที่พระศาสดาได้บัญญัติไว้ คือเป็นผู้ไปทางเจริญ ไม่ไปทางเสื่อม ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ให้ได้เป็นอริยบุคคลในระดับต่างๆ ตามอินทรีย์ของแต่ละท่าน และสำเร็จมรรคผลนิพพาน ในอนาคตอันใกล้ โดยทั่วกันทุกท่านเทอญ.